ในเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎราศีปูของเรานะครับ
ค่ะ
ชีวิตจะเป็นยังไงครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ได้ค่ะ
ส่งจิตมาครับ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพและ
โชคลาภ
โชคลาภเชิญครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
มาดูกันนะครับว่าไพ่บอกอะไรบ้างว้าว
โอ้โห โอ้
สำหรับราศีปูของเรานะครับ
ค่ะ
อ๋อ
มาดูเลยนะคะ ราศีกรกฎนะคะ
ครับ
ประจำเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยต้องบอกว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่หลายคนใฝ่ฝันนะคะเขาเรียกว่าไพ่สารพัดนึก มีทั้ง สิ่งรอบข้างดินน้ำลมไฟต่างๆนะคะเข้ามาอยู่รายล้อมรอบตัวคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
ไพ่นี้เนี่ยนะคะบ่งบอกว่าในเรื่องการงานของคุณนี้ คุณ จะมีความโชคดีประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ
อืม
นะคะ สิ่งที่คุณทำไว้สิ่งที่คุณตั้งใจหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณภารกิจธุรกิจอะไรของคุณก็แล้วแต่
ครับ
ที่คุณทำไว้ในเดือนมิถุนายนนี้มันจะส่งผลดีให้กับคุณอย่างมากเลยทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่คุณหวังไม่ว่าคุณหวังรอคอยเรื่องเงินรอคอยเรื่องโปรเจกต์ต่างๆรอคอยเรื่องอะไรต่างๆนะคะ
อืม ครับ
มันจะประสบความสำเร็จส่งผลให้คุณนะคะได้รับงานตามที่คุณตั้งใจหรือคุณมีโปรเจกต์วางไว้เสนองานชิ้นใหญ่ๆไปกับบริษัทห้างร้านใหญ่ๆ
ครับ
คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้ดังที่คุณตั้งใจนะคะแล้วก็หรือผู้ที่ทำงานออฟฟิศนะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะเจ้านายผู้ใหญ่หัวหน้างานบอสของคุณคนรอบข้างของคุณก็จะให้การสนับสนุนในเรื่องของงานเป็นอย่างดี
อืม เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน
เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนได้เลยมีโอกาสเลย
หรือว่าใครที่คิดว่าจะเป็นยูทูบเบอร์จะเปิดเพจ
โอ้โหได้เลย ได้เลยทุกอย่างค่ะได้เลยค่ะในเดือนนี้นะคะคุณเริ่มต้นได้เลยค่ะบอกได้เลยว่าราศีกรกฎ
ค้าขายออนไลน์ โอ้โห
ประสบความสำเร็จแน่นอนในสิ่งที่คุณอยากได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังสำหรับเรื่องงานของคุณไพ่นี้ดีที่สุดเลยนะคะ
โอ้ยปังมากครับ
ปังมากเลยค่ะ
ครับเรื่อง
ต่อไปมาดูในเรื่องของการเงินนะคะการเงินตอนนี้เนี่ยมันขึ้นไพ่7ดาบแล้วคุณกำลังมีความรู้สึกว่าคุณจะต้อง
การเงินครับ เจ็ดดาบ
หนีหรือคุณจะต้องแบกภาระหรือคุณจะต้อง ไปทางไหนสักทางหนึ่งเพื่อ
ครับ
เริ่มต้นเพื่อตั้งตัวตั้งสติใหม่นะฉะนั้นการเงินในช่วงเดือน
อืม มิถุนายน
มิถุนายนนี้ของชาวราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะคุณจะต้องหาทางออก
อืม ครับครับ
นะคะหาทางออกมากมายหรือสิ่งที่คุณ มีปัญหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินเรื่องภาระเงินหรือเรื่องอะไรต่างๆก็ตามมันจะทำให้คุณจะต้องปลีกตัวแล้วก็ไปตั้งสติแล้วก็หาช่องทางนะคะลำบากนะคะการเงินในช่วงเดือนมิถุนายนนี้
อ๋อเหรอฮะโอเคครับ
ลำบากค่ะค่อนข้างลำบากเลยนะคะ
มาดูเรื่องความรักครับ
ความรักนะคะ9ถ้วยนะคะ
เก้าถ้วย
ไพ่ถ้วยเนี่ยตรงมากๆเลยสำหรับความรักมันเป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ9ถ้วยนี้เนี่ยอีกถ้วยหนึ่งมันก็จะเต็ม10คุณก็จะมีความรู้สึกว่าคุณจะแฮปปี้กับมันมากแต่อันเนี้ยมันก็เท่ากับว่าคุณโอเคละ
อืม ฮะ
แหมแต่ถ้าเติมให้ฉันเติมน้ำให้ฉันอีกสักนิดนึงเติมความรักให้ฉันอีกสักหน่อยนึง
ครับ
อะไรอย่างนี้
ฮะ
ฉันก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้น
อืม
นะคะแต่อย่างไรก็ตาม ก็โอเคละพองตัวละ โอเคละ
ครับ
มีความรู้สึกว่าความรักในเดือนนี้ฉันอยู่ตัวแล้ว
อ๋อ
นะฉันอยู่ตัวแล้ว
ครับ
นะคะ
ถ้าเป็นคนโสดก็แปลว่า
ถ้าเป็นคนโสดนี่
อันนี้คือยังไงฮะตกลงเป็นแฟนกันหรือยังเนี่ย
ถ้าเป็นคนโสดนี่นะคะก็ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณได้พูดคุยไว้ค่ะมันก็จะทำให้คุณค่อนข้างสมหวังแต่คุณก็เติมอะไรไปอีกสักนิดนึงให้มันมั่นใจ
ฮะ อ่า
100%
อ่า
นะคะคุณก็จะมีโอกาส
ถ้าเป็นหนุ่มๆถ้าเป็นหนุ่มๆกรกฎก็พูดให้เขา
สมหวังเลย พูดให้เขานิดนึงเติมคำเชื่อมเข้าไปหน่อยนึง
อ๋อ แล้วถ้าเป็นกรกฎสาวโสดนะครับ
ถ้าเป็นสาวโสดก็มีโอกาสค่ะมีโอกาสที่จะแบบอ่ะโอเค นะได้ถึงจุดละบอกเขาสักนิดนึง
บอก บอกเขาให้มั่นใจ
มั่นใจเติมคำเชื่อมเข้าไปให้เขามั่นใจสักหน่อยนึงคุณก็จะโอเคนะคะเพราะว่า9ถ้วยนี่มันก็ที่สุดแล้วอะค่ะก็เหลืออีก1ถ้วยเท่านั้นนะคะคุณก็จะสมหวังแล้วนะคะมีโอกาสด้วยนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสานต่ออีกสักนิดนึงนะคะคุณจะมีความสุขมากๆนะคะ
โอเค อืม โอเค ครับผม ครับ โอเค มาเรื่องสุขภาพครับ
สุขภาพค่ะต้องบอกว่าได้ไพ่8ถ้วยนี้แล้วคุณกำลังหนีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ
อืม
ต้องบอกว่าสุขภาพนี้ขอให้คุณปล่อยวางบ้างนะคะหาเวลาไปพักผ่อนบ้าง
อืม ครับ
นะคะ หรือว่าหาเวลาไปปลีกวิเวกให้กับตัวเองบ้าง
อืม
นะคะ ก็จะทำให้สุขภาพของคุณนั้น ดีขึ้นนะคะเพราะว่าเนี่ยมันเหมือนกับเรามัวแต่ไป
อ่า
นู่นนี่นี่นั่นมากจนเกินไปนะคะไปใส่ใจกับเรื่องรายล้อมหรือใช้อารมณ์มากเกินไปหรือใช้อะไรมากเกินไปค่ะมันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างซีเรียสนะคะ
อืม อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณ พักผ่อนปลีกวิเวกปลีกตัวเอง
ปล่อยวางบ้าง
ปล่อยวางบ้างเนี่ยค่ะปล่อยวางบ้างนะคะก็จะทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นนะคะ
นะครับ ครับ ครับ
ส่วนไพ่ของ โชคลาภ
โชคลาภครับ
นะคะ Page of Swords อัศวินถือดาบนะคะ
อืม
อัศวินถือดาบเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะคะอัศวินคนนี้เนี่ยหมายถึงเด็กหนุ่มที่มีพลังนะคะแล้วกำลังถือดาบนะคะดาบอันนี้เนี่ยมันหมายถึงอุปสรรคหรือปัญหาอะไรต่างๆก็ตามนะก็ต้องบอกว่าการ โชคลาภในเดือนมิถุนายนนี้ก็ยังไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่
มิถุนายน อ๋อ
นะคะก็รอต่อไปนิดนึง
ครับ ครับ
นะคะรอเดือนต่อไปเนาะ
ครับครับ
ค่ะคุณพิญโยค่ะ
แต่ว่าการงานดีมาก
การงานดีมากเลย
การงานดีมากความรักดีมาก
ความรักดีมาก
ก็อย่าไปเครียดมากเอา
ค่ะ
มีคำแนะนำว่า สมาธิไปทำสมาธิ
สมาธิปล่อยวางแล้วก็ทำสมาธิสวดมนต์ไหว้พระก็จะช่วยได้ค่ะ
อ่า ครับ ครับนี่คือชาวราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนครับ
กรกฎค่ะ ค่ะ